ผู้ชมฮะวันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งก็มีการถกกันก็คือเรื่องของ การอภัยโทษ
ครับ
นะฮะในช่วง ปลายปีที่แล้วนะครับเรื่องการอภัยโทษนะครับ ผู้ต้องหาคดีสำคัญของ บ้านเราก็คือเรื่องของ เอ่อโกงจำนำข้าว จีทูจี
อืม
เก๊นะครับ
ครับ
ลงนามท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายก
มีคนติดคุกระนาว นะครับปรากฏว่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกวิษณุเครืองามและท่านรอง
มารู้ข่าวอีกทีแก๊งที่ติดคุกจากคดีจำนำข้าวจี
นายกสุพัฒนพงษ์พันมีค่ะ
ทูจีเนี่ยนะฮะ ได้รับการลดโทษลงไปเยอะมาก
ได้มีการเริ่มประชุม
คนหนึ่งเนี่ยนะฮะติดคุกถูกศาลตัดสินติดคุก สี่สิบ กว่าปี ห้าสิบ ปีนะครับกำลังจะทำท่าออกมาจากคุกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าสังคมตื่น สังคมตื่นและพยายามจับตาดูว่าเกิดอะไรกันขึ้นในเรือนจำเกิดอะไรกันขึ้นในกรมราชทัณฑ์และเกิดอะไรกันขึ้น ในกระทรวงยุติธรรมนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบ นะครับท่านนายกเป็นประธานการประชุมครม.คุณวิษณุเครืองามรองนายกกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรม นะฮะมีรายงานของกระทรวงเรื่องการอภัยโทษมารายงานให้ที่ประชุมทราบ ซึ่งเป็นการปรับปรุงแนวทางการจัดชั้นเลื่อนชั้นนักโทษเพื่อให้มีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับก็รายงานเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับคุณวิษณุเครืองาม นะฮะใน รายงานข่าวแจ้งว่า คุณวิษณุยกตัวอย่างนักโทษบางคดีเช่น คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์
อืม
นะครับที่มีโทษจำคุก สี่สิบแปด ปีติดคุกมาแล้ว สี่ ปี ได้ลดโทษจนเหลือ สิบ ปี นะครับ และยังมีโอกาสได้ลดโทษ อีก รวมถึงอภิชาติจันทร์สกุลพรเสียเปียง นะถูกจำคุกสองคดีคดีแรก สี่สิบแปด ปีเหลือโทษ หก ปีฮะ นี่หมายถึงว่าผ่านการอภัยโทษมาแล้วไงฮะ
อืม
สี่สิบแปด ปีเนี่ยนะฮะ
เหลือหกปี
เหลือหกปี เหลือหกปีนะครับคดีที่สองเนี่ยก็คือบ้านเอื้ออาทรทุจริตบ้านเอื้ออาทร เพิ่งจะตัดสินไปนะฮะ ติดคุกห้าสิบปีนะครับ
อืมอืม
จำคุกไปแล้วสี่ปีเหลือ สิบสี่ปี ท่านผู้ชมดูนะฮะ แล้วก็ยังมีฮะคดีนางจุฑามาศสิริวัล อดีตผู้ว่าการท่องเที่ยวนะครับติดคุกมาแล้วห้าปีอันนี้ศาลตัดสินติดคุกห้าสิบปีติดคุกมาแล้วห้า นะลดโทษเหลือเก้าปี นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ
อืม
ดูตรงลดโทษ
ครับ
ดูตรงลดโทษเก้าปีเนี่ยลดจากห้าสิบปีนะฮะ และเขาติดมาแล้วห้า นะฮะติดมาแล้วห้า ฉะนั้นเนี่ย ถ้าติดอีกหนึ่งในสาม
อืม
ติดอีกหนึ่งในสามนะฮะเขาจะถูกออกมาจากคุกเลย
อ่า
เห็นไหม เพราะวันนี้ทางด้านของเอ่อ ท่านโฆษกนะครับได้อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนของการอภัยโทษจากนี้ไป
ครับ
ให้ที่ประชุมครม.ได้รับทราบ
อ่า เดี๋ยวลองฟังดูนะ
ไม่มีเหตุผลหนึ่งในเรื่องของพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นยังไม่มีเหตุผลที่จะต้องแก้ไขพระราชกฤษฎีกานี้ค่ะ ในส่วน โอกาสต่อไปนะคะจะต้องใช้หลักเกณฑ์ว่านักโทษที่จะได้รับอภัยโทษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดโทษหรือปล่อยตัวจะต้องผ่านระยะปลอดภัยคือต้องรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือรับโทษจำคุกมาแล้วแปดปีแล้วแต่ระยะเวลาใดจะถึงก่อนนะคะ และไม่ว่าจะเป็นนักโทษชั้นใดหลังจากนั้นถึงจะมาดูที่อายุ สุขภาพการจัดชั้นเพื่อลดโทษค่ะและหลังจากนั้นอีกนะคะก็จะต้องมีการวางหลักเกณฑ์ใหม่ที่เกี่ยวกับการลดโทษคดีร้ายแรง ในความรู้สึกของสังคมนะคะต้องมีวางหลักเกณฑ์ใหม่เช่นคดียาเสพติดคดีทุจริตคดีที่ศาลให้ประหารชีวิตโดยให้การลดโทษและปล่อยตัวเข้มขึ้น การจัดชั้นนักโทษ ไม่ว่าจะเป็นชั้นดีดีมากหรือว่าเยี่ยมจะเข้มขึ้นมีกฎเกณฑ์ให้มากขึ้นค่ะ จะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวันและจะวางแผนในระยะยาวล่วงหน้าการออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนะคะยังคงเป็นความจำเป็นอยู่ตามโอกาสอันสมควรเพื่อจูงใจให้นักโทษมีความหวังไม่ก่อการจลาจลลดความแออัดในเรือนจำคืนคนดีกลับสู่สังคมและแสดงพระมหากรุณาธิคุณนะคะซึ่งรายงานเล่มนี้ก็เมื่อส่งเข้าครม.จริงๆส่งกลับเรียนท่านนายกตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนวันนี้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบแล้วก็ สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อไปก็เร่งปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปตามรายงานในเรื่องนี้ค่ะและท่านนายกก็ฝากให้สร้างการรับรู้แก่สังคมเพื่อที่จะได้เข้าใจในเรื่องของเกณฑ์การอภัยโทษที่จะมีการปรับขึ้นในระยะต่อไปค่ะ
อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะสำคัญเนี่ยคือข้อสองนะ
นี่ ใช่
ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยนะฮะต้องเอ่อ รับโทษจนถึงระยะปลอดภัย ระยะปลอดภัยมีสองอย่างหนึ่งในสามหรือจำคุกมาแล้วแปดปีหรือ
อืม
แล้วแต่ระยะเวลาไหนถึงก่อน
อืมอืมอืม
เห็นไหมฮะ หมายความว่าแต่เดิมนะฮะสมมุติว่านาย เอ่อ อภิชาติเสียเปียงนะฮะติดคุกสี่สิบแปดปี ถ้านับตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ถูกอภัยโทษนะ
เออ
ถ้าไม่มีการอภัยโทษมาก่อนนะ
ครับ
ศาลตัดสินจำคุกสี่สิบแปดปี ต้องติดคุกหนึ่งในสาม หนึ่งในสามคือประมาณสิบหกปีเศษ
สิบหกปี
สิบหกปี
อ่า
คือเสี่ยเปียงต้องติดหนึ่งในสามคือสิบหกปี แต่ว่าข้อสองเนี่ยนะฮะข้อสองเนี่ย
ครับ
สิบหกปีหรือติดคุกมาแล้วแปดปีแปดปีถึงก่อน
อันนั้น อ่า
ฉะนั้นเนี่ย เสี่ยเปียงแม้ว่าถูกศาลตัดสินจำคุกสี่สิบแปดปีแต่ถ้าเกิดติดคุกมาแล้วแปดปีก็ถือว่าหนึ่งในสามนะฮะ
อ่าถือว่าหนึ่งในสามอ่า
เห็นไหมฮะ ตรงนี้ด้วยนะฮะ แต่ อีกข้อหนึ่งสำคัญคือข้อสามหลักเกณฑ์ใหม่เกี่ยวกับการลดโทษคดีร้ายแรงในความรู้สึกของสังคมเออตรงนี้มันกว้างมากนะตรงนี้มันกว้างมากนะ ในความรู้สึกของสังคม อย่างเช่นคดียาเสพติดคดีทุจริตคดีที่ศาลให้ประหารชีวิตนะฮะให้การลดโทษและปล่อยตัวตรงนี้จะต้องเออวางหลักเกณฑ์กันใหม่
อืมอืม
อย่างคดีของพวกเสี่ยเปียงบุญทรงจุฑามาศเนี่ยถือว่าเป็นคดีที่สังคมรู้สึก ว่ามันทุจริต
ทุจริต อืม
ร้ายแรง
ครับ
ทำให้ประเทศชาติเสียหายหลายแสนล้านนะฮะ จะ อภัยโทษเนี่ยมันจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเข้มงวด
อืม
มันไม่ใช่เข้าหลักเกณฑ์ตามข้อสองคือถ้าคุณติดคุกหนึ่งในสามหรือว่าคุณติดคุกมาถึงแปดปีคุณจะได้รับอภัยโทษโดยปริยายอันนั้นไม่ไม่ใช่แล้ว
อืม
เห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยข้อสองกับข้อสามเนี่ยต้องพิจารณาร่วมกัน
อืมอืม
พิจารณาร่วมกัน แต่น่าเสียดายท่านผู้ชมฮะ เมื่อการพิจารณาในที่ประชุมครม.ในวันนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลบล้างสิ่งที่ เอ่อเคยอภัยโทษให้กับพวกนี้มาแล้ว
ไม่ย้อนหลังอ่ะ
ไม่ย้อนหลัง
ใช่
ตอนนี้คนพวกนี้เนี่ยนะฮะได้รับการอภัยโทษไปแล้ว
ใช่ เรื่องนี้ไม่
ได้รับการบันทึกเอาไว้ว่าได้รับการอภัยโทษในยุคของรัฐมนตรีว่าการ ยุติธรรมคนนี้ ในยุคนี้
อืม
นะฮะทำให้สังคมตื่นรู้ และก็ไม่พอใจ
ครับ
จนนำมาสู่การตั้งคณะกรรมการที่ท่านนายกตั้งขึ้น แล้วก็นำมาสู่การวางหลักเกณฑ์ใหม่ในวันนี้แต่ไม่มีผลย้อนหลังไป
อืม
ลบล้างปรับเปลี่ยนไอ้คนพวกนี้ได้
ใช่
เห็นไหม
ใช่แล้วคนพวกนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ติดไม่กี่ปีแล้วก็จะหลุดออกมา
ใช่ ใช่ เราก็จะจำไว้ ว่าคนพวกนี้ได้รับการอภัยโทษในยุคของใครเป็นรัฐมนตรีว่าการ
อืม
เราก็จะจำไว้จุฑามาศเนี่ย ก็ทุจริตในโครงการภาพยนตร์แห่งชาติใช่ไหม
เหมือนรับเงินมา
รับเงินมาแล้วก็ศาลตัดสินติดคุกห้าสิบปีนะฮะ
อืม ครับ
ติดคุกห้าสิบปีลูกของเธอติดคุกสี่สิบปี ติดคุกสี่สิบปีแต่จุฑามาศเนี่ยเหลือรับโทษอีกเท่าไหร่เก้าปี
อืม
อีกเก้าปีนะฮะ แล้วถ้าเกิดติดไปอีกสามปีก็หนึ่งในสามแล้ว
หนึ่งในสามนะ
เห็นไหมฮะ จากห้าสิบปีท่านผู้ชมคิดดูสิฮะ
อื
โอ้โห
ม
เหมือนอย่างที่คุณชวนบอกว่าคนที่โกงเงินชาติเนี่ยโกงกันไปมหาศาล ติดคุกโอ้โหนิดนึง
ใช่
ออกมาปุ๊บมาใช้เงินที่เก็บไว้สิฮะ
ใช่
ใช้เงินที่โกงมาสิฮะ
ใช่ใช่
ใช้เงินที่โกงมาชั่วลูกชั่วหลานจนเขาตายอ่ะ
อืม แล้วคดีจำนำข้าวเนี่ยโอ้โห ทุจริตกันมหาศาลกว่าจะลากคอคนพวกนี้เข้ามาได้ท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปดูว่าคนที่ทำคดีนี้หาข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น
ใช่ อืม และข้อหกนะ ที่คุณรัชดาแถลงนะ การออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษยังจำเป็นเพราะอะไรฮะเพราะเป็นแรงจูงใจให้นักโทษจะได้ไม่ก่อจลาจล มีอภัยโทษรออยู่ เพราะอะไรฮะเพราะว่าคุกมันแน่น
อืม
มันเป็นการลดความแออัดในเรือนจำเออ
อืม ซึ่งถ้าเราดูจาก
อย่างนี้ก็มีนะ
จากตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะ
เออ
พวกตัวแสบๆที่ก่อการจลาจลเนี่ย มันไม่ได้ได้รับการอภัยโทษมากเท่าคนพวกนี้นะ
ใช่ถูกต้อง
ส่วนมากส่วนมากคนพวกนี้ที่มีตำแหน่งแห่งหนเป็นนักการเมืองเนี่ยจะได้รับการอภัยโทษมาก
เออ
พวกนี้มันไม่ก่อการจลาจลหรอกฮะ
ใช่ ฟังแล้วมันก็แปลกไหม ว่าการอภัยโทษยังต้องมีเพราะอะไรฮะเพราะคุกในเมืองไทยมันแน่นไงจะได้ระบายออกมาอย่างนี้แหละฮะ เออ ถ้าอย่างนั้นมึงทำความผิดเลยทำเลยเพราะคุกเมืองไทยมันแน่นเดี๋ยวมันก็อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็อภัยโทษ
เออ ใช่ โอ้โห
เหตุผลมันฟังดูแปลงๆนะฮะ
นี่ต้องสะสางกันยกใหญ่เลย
โอ้โห
แบบนี้ไม่ได้นะฮะ